ใครจะเป็นสุดยอดผู้เล่นที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดในสนามฉงชิ่งเมืองซ้อนชั้น ใครเร็วที่สุดเอาตังไปเลยจากผม กติกาการร่วมสนุก กดติดตาม YouTube PANDA ตาดำ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ชื่อของตัวเองใต้คลิปนี้ แอด Discord PANDA หกศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วก็ระหว่างเล่นต้องมาแชร์จอให้ผมดู ให้เวลา สิบห้า นาทีในการเค้นเวลาออกมาให้ดีที่สุด โดยการเล่นนะครับ เราจะให้สร้างห้องเล่นคนเดียว ปรับเป็นรถ Class Extreme อี ซี ยู ศูนย์ แล้วก็แค่นี้แหละ เล่นให้ผมดูภายใน สิบห้า นาที ทำเวลาออกมาให้เร็วที่สุด รางวัลสำหรับผู้ที่เร็วที่สุด อันดับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันดับ สอง แปดร้อย บาท อันดับ สาม หกร้อย บาท อันดับ สี่ สี่ร้อย บาท และอันดับ ห้า สองร้อย บาท กำหนดเวลาร่วมสนุกตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนาเวลาเที่ยงคืน มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ Rut Shop Gaming บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้านจดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมให้เลือกเติมโปรโมชั่นพิเศษมากมาย ร้านเปิดทุกวัน ทักปุ๊บเติมปั๊บ สนใจ inbox ทักเพจหรือ add ไลน์ได้เลย Rut Shop Gaming ก็ไปกดติดตามเพจเติมเกมของเราด้วยนะครับ โปรโมชั่นมากมาย มาเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูมั่ง ก็นี่นะ ตั้งค่าเป็น Extreme อี ซี ยู ศูนย์ อัปเกรด Part Level ห้า ก็มาลองดูกัน อันนี้เป็นตาแรกเลย ดูซิว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ ก็ผมจะใช้เป็นชิลอนนะ จูนเป็น สามสามหนึ่งสามสอง ที่ผมถนัดตอนนี้ มาร่วมสนุกกันเยอะๆครับ ก็แชร์จอให้ผมดู สิบห้า นาที เค้นเวลาออกมา ช็อตดิฟนิดนึง
Let's go! Push through the speed limit!
อ่าฮะ อุ้ย เปิดมาก็สะกิดกำแพงขวาไปแล้วเมื่อกี้
Challenging my heartbeat with that speed, aren't you?
ไหลยาว เอ้ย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  อย่าหลุด อ่า นั่นไง หลอดหลุด แต่ก็ไม่ได้เสียหายครับ มันก็เร่งได้อยู่
Keep it up! The championship is within reach!
อันนี้ตีวง กว้างไปเนี่ย เมื่อกี้พลาดนิดนึง ไหลยาวอีกรอบ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ถือว่าสวยครับ ดีเลยเมื่อกี้
At this pace, victory is ours!
โอเค อือหือ สกินอีกแล้ว อุ้ย ช้านิดนึงครับเมื่อกี้ ก็เข้าไปที่เวลาเท่าไหร่ หนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดเท่าไหร่จุดสี่ ก็นี่แหละครับ อันนี้เป็นตาแรกก็ลองลองดูนะมาเล่นกันเยอะๆให้เวลาสิบห้านาทีเลยเอาหลายๆรอบเลยเอาเวลาที่ที่ดีที่สุดมาวัดกันเลยใครเร็วที่สุดก็เอาตังค์จากผมไปเลย อ่า ก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ